ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เราชมว่าความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อ่ะ ดูสิ ดาวเมื่อคืนนะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด อะไร ตกใจหมด เดินเบาๆเดินเบาๆจะเพียงไปไหม มีโทรศัพท์แล้วนี่ <laughs> วินหกเก้า ได้ไหม โอ้เก้าค่ะเก้าแน่เนาะ เออ นี่นะคำนวณไปลืมเลยว่าวันนี้เป็นวัน วันนี้วันโกนนะ วันนี้วันโกนนะ คืนนี้โกน พรุ่งนี้วันพระ พรุ่งนี้ทำไมแนวทางของเราไม่มีศูนย์เลยอะนะ ทุกคนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ให้หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสาม มา หนึ่ง เก้าห้า ให้ศูนย์หกเก้ามาแปดหกเก้า โอ้ย เจริญพรญาติโยมทั้งหลายนะ เป็นตะนายหลีเด้อสำหรับดาวเนาะ อืม ดูซิพี่น้อง มันเป็น เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะคะ แต่ไม่เป็นไร แต่สองตัวเราก็มานะคะ ไม่มาสามตัว สองตัวเราก็มา มา คือหนึ่งกับเก้าคือแบบกินเรียบอะ กินแล้วเรียบเลย กินเรียบเลย นะฮะ ดาวนี่คือจะผิดหวังน้อยหน่อยนะ สำหรับดาวนะ คิดวิด มีผิดหวังบ้าง อ่า มีสมหวังบ้างเนาะ อืม เป็นได้ปกติธรรมดานะคะทุกคน ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อ ไปรอบใหม่กันเลยนะคะทุกคน ไปรอบใหม่กันเลย ฮู้ฮู้ นะฮะ ไปอะไรดีล่ะทุกคนจ๋า สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด มันอยู่ในตารางหมดแล้วในเนี้ย อยู่ในตารางหมดแล้วค่ะ ที่จริงแล้วมันจะเป็นทั้งเจาะให้ก็ได้นะ แต่ว่าอยากเจาะอ้าย <laughs> มันหน้ามันโหนกมากนะ เจาะเนี่ย อืม มาทุกคนนะมันเน้นไฮไลท์กันนะคะ ก็นี่แหละเน้นไฮไลท์ <laughs> ไม่มีอะไร พิเศษแปลกใหม่ค่ะ โอ้โห เอา ในนี้แหละ ตามนี้แหละเท่านี้นะทุกคน ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะ เป็นแค่แนวทางขอให้ทุกคนโชคดีรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่รู้จะเน้นอะไรให้อ่ะ อืม นะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะ สองเจ็ดหนึ่งสามเหรอ นี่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  อืม <coughs> นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้เด้อ ขอให้โชคดีนะคะ